แต่แนวทางที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กระทำมาโดยตลอด รวมทั้งการบังคับใช้มาตรา112 กลับยิ่งทำให้ ความขัดแย้งทางการเมือง ตึงเครียดมากขึ้น และจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์ กับประชาชนเสื่อมทรามลง นี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ นอกจาก จะมากล่าวหาว่าสสที่ไปประกันตัว ล้มล้างเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองแล้ว ตอนนี้ถึงขนาดมีการ ขู่นะครับว่า ผู้พิพากษาตุลาการ นะครับกำลังจะทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองหรือไม่ มีส่วนในการส่งเสริมให้เกิดการล้มล้างการปกครอง ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ แถลงข่าว นะครับ นายณฐพร โตประยูร ได้ไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวานนี้ ให้พิจารณายื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกล โดยกล่าวหาว่า พรรคก้าวไกลกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 45 และมาตรา 92 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 กล่าวคือนะครับ กระทำการหรือ ส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวน หรือคุกคามความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดี ของประชาชน และกระทำการอัน อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั้น พรรคก้าวไกลมีความเห็นดังต่อไปนี้ 1. ข้อกล่าวหาของนายณฐพรต่อพรรคก้าวไกลล้วนเป็นความเท็จ ทั้งสิ้น พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่เราเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่น ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ต่อต้านการสืบทอดอำนาจ ของระบอบรัฐประหาร พรรคก้าวไกลมิได้กระทำการหรือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้ใด กระทำการอันเป็นการก่อกวนหรือคุกคามความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน แต่เราต้องการปกป้อง สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน และคัดค้านนโยบายของรัฐบาลในการปราบปราม นักเรียนนักศึกษา ที่ลุกขึ้นมาทวงคืนอนาคตของพวกเขา ประการที่สอง นายณฐพรใส่ร้าย พรรคก้าวไกลว่า มีแนวคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่นเดียวกับพรรคอนาคตใหม่ ซึ่ง นี่เป็นความเท็จที่ นายณฐพรรู้ดีแก่ใจ เนื่องจากว่าเขาเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วว่าพรรคอนาคตใหม่ ใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือที่ เรียกกันว่าคดีอิลูมินาติ แล้วศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้ว เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2563 ว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้มีการกระทำตามที่นายณฐพร กล่าวหา นี่เป็น พฤติกรรมกล่าวหาเท็จซ้ำซาก ของนายณฐพร โตประยูร เป็นพฤติกรรมของโมฆะบุรุษ ซึ่งปัจจุบัน ตัวเขาเองก็ตกเป็นจำเลยในศาลอาญาทุจริต คดีทุจริตและประพฤติมิชอบจากคดีฟอกเงิน การขายที่ดินของอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ อันนี้ก็เป็น ที่ ต้องสงสัยว่าการไล่ ร้องยุบพรรคอนาคตใหม่ สืบเนื่องมาถึงพรรคก้าวไกลนี้ เป็นการแสดงผลงานของนายณฐพรให้เข้าตาผู้มีอำนาจ เพื่อหวัง จะพ้นผิดจากคดีฟอกเงิน ที่เป็นชะงักปักหลังอยู่หรือไม่ ประการที่ 3 พรรคก้าวไกลยืนยันอีกครั้ง ว่าพฤติการที่นายณฐพรนำมากล่าวหา เป็นความผิดนั้น ล้วนแต่เป็นการกล่าวหาเท็จทั้งสิ้น ยกตัวอย่างนะครับ เช่น กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกล สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับประชาชน ซึ่งเปิดให้มีสสร.แก้รัฐธรรมนูญหมวด 1 และหมวด 2 ได้ และการแสดงความคิดเห็น ต่อการบังคับใช้ มาตรา112 อย่างไม่เป็นธรรม กับการจะเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112 นั้น ถือเป็นกระทำการ อัน อาจเป็นปฏิปักษ์ ต่อระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งที่การลงมติเห็นชอบต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการเสนอร่างกฎหมายนั้นเป็นอำนาจของสมาชิก สภานิติบัญญัติ และเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติของผู้แทนราษฎร ซึ่งหาก ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือร่างกฎหมายฉบับใด จะขัดหรือจะแย้งต่อรัฐธรรมนูญนั้นนั่นก็มีกระบวนการในการพิจารณาตามขั้นตอนนิติบัญญัติอยู่แล้ว พฤติการที่มีการกล่าวหาอย่างอื่น นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่สสพรรคก้าวไกลไปสังเกตการการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษา และใช้ตำแหน่ง ประกันตัวนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่ถูกดำเนินคดีนั้น นายณฐพรก็นำมากล่าวหาว่าเป็นการ กระทำการหรือส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวนหรือ คุกคามความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ทั้งที่การไปสังเกตการการชุมนุมของสสนั้น ก็เพื่อทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรที่ดี ในการไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และ ช่วยระงับความรุนแรงหากเกิดการปะทะกัน ส่วนการไปช่วยประกันตัวนักเรียนนักศึกษาประชาชนนั้น ก็เป็นการประกันสิทธิ ขั้นพื้นฐาน ของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม ผู้ต้องหาทุกคน ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า เป็นผู้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับนายณฐพรที่มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวในคดีฟอกเงิน หากสสที่ไปประกันตัวนักเรียนนักศึกษาประชาชน จะมีความผิด ก็คงเป็นความผิดที่พวกเรา ไม่สยบยอมให้รัฐบาลในระบอบประยุทธ์ ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ปราบปรามทางการเมืองตามอำเภอใจ โดยทำลายหลักนิติธรรม และละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ทั้งนี้ พรรคก้าวไกลได้กล่าวเตือนรัฐบาลไว้ในหลายโอกาสแล้วว่าการรับมือกับข้อเรียกร้อง ความต้องการของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจสำหรับคนรุ่นเก่า โดยเฉพาะ แนวคิดเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ จำเป็นจะต้องมีกุศโลบายที่ละเอียดอ่อน และแทนที่ จะเน้นมาตรการกฎบังคับปราบปราม ควรเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้แต่ละฝ่าย ได้พูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะ แต่แนวทางที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กระทำมาโดยตลอด รวมทั้งการบังคับใช้มาตรา112 กลับยิ่งทำให้ ความขัดแย้งทางการเมือง ตึงเครียดมากขึ้น และจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์ กับประชาชนเสื่อมทรามลง ก่อนถึงจะประการสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะ กล่าวถึงเหตุการณ์เมื่อวานอีก เหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ ก็มีนัยสำคัญนะครับ เมื่อวานนี้ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ได้ออกมาโพสต์นะครับ Facebook แล้วก็มีสื่อมวลชนบางสำนักได้นำมารายงานข่าวนะครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้ ออกมาแสดงความเห็นยาวนะครับแต่ว่าสรุปอย่างกระชับกระชับก็คือว่า ท่านให้ความเห็นว่าการที่ ตุลาการนะครับการที่ศาล ปล่อยให้มีการประกันตัวผู้ต้องหาในคดี112นั้น ถือเป็นการบกพร่อง ต่อหน้าที่ ก่อให้เกิดความเสียหาย เป็นภัยต่อความมั่นคง และเป็นภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้น ศาลมีส่วนต้องรับผิดชอบต่อความวุ่นวายในการยุยงปลุกปั่น ให้เกิดการล้มล้างการปกครองและล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ นอกจาก จะมากล่าวหาว่าสสที่ไปประกันตัว ล้มล้างเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองแล้วตอนนี้ถึงขนาดมีการ ขู่นะครับว่า ผู้พิพากษาตุลาการ นะครับกำลังจะทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองหรือไม่มีส่วนในการส่งเสริมให้เกิดการล้มล้างการปกครองล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ ซึ่ง การแทรกแซงความอิสระของ ตุลาการไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับและก็โดยเฉพาะ หม่อมเจ้าจุลเจิมเองนะครับท่านเพิ่งได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษยศพลเอก ประจำ กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ส่วนราชการในพระองค์ นะครับ เราเห็นว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นนี้ นะครับ จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง นะครับ เพราะ อาจจะ ส่งผลกระทบ นะครับห้ามให้ประชาชนและตุลาการจำนวนหนึ่ง เข้าใจไปในทิศทางที่ทำให้พระมหากษัตริย์เสื่อมเสียพระเกียรติยศได้ ประการสุดท้ายนะครับ ต่อ การร้องให้ยุบพรรคก้าวไกล ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ จะครบรอบ1 ปี ของการยุบพรรคอนาคตใหม่ ในโอกาสนี้พวกเราเห็นว่า คำร้องยุบพรรคของนายณฐพรดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่ง ของขบวนการที่ต้องการบทขยี้ พรรคอนาคตใหม่ สืบเนื่องมาถึงพรรคก้าวไกล โดยใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ และกลไกองค์กรอิสระในระบอบประยุทธ์ เป็นเครื่องมือทำลายล้าง ทางการเมือง ทั้งนี้ เพราะอนาคตใหม่และก้าวไกล เป็นพรรคการเมืองที่เป็นอุปสรรค ต่อการสถาปนาระบอบอำนาจนิยมสมบูรณาญาสิทธิ์ในปัจจุบัน พวกเราพรรคก้าวไกลจะต่อสู้อย่างถึงที่สุด เพื่อปกป้องเสียง และเจตจำนง ที่พวกเราได้รับมาจากประชาชน เพื่อผลักดันสังคมไทย ให้มีอนาคต หลุดพ้นจากหลุมดำทางการเมืองของชนชั้นสูง นายพลและนายทุนผูกขาด ให้คนส่วนใหญ่ในชาติและลูกหลานของพวกเรา ได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าอย่างเท่าเทียมเป็นธรรม นะครับ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนะครับ แถลงวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ณ สภาผู้แทนราษฎร
มีคำถามไหมครับ
มีคำถามเชิญครับ ก็ จะมีครับเพราะว่าถือว่าเป็นการกล่าวหาเท็จซึ่งได้พรรคการเมืองได้รับคำคุ้มครองตามพรบพรรคการเมืองอยู่แล้ว นะครับ ก็มาตรา101นะครับตามพรบ101ตามพรบพรรคการเมืองครับ ก็คือจะเป็นการ กล่าวหาเท็จต่อพรรคการเมืองครับ นะครับ ก็เร็วๆนี้ครับทางฝ่ายกฎหมายกำลัง ดำเนินการอยู่ครับ
ความคืบหน้าเรื่องของการจะแก้ไขมาตรา112ไปถึงไหนคะแล้วกรณีที่สสของพรรคบางคนไม่ได้ร่วมลงชื่อนี่ตอนนี้มีการคุยกันหรือว่าได้
สำหรับความคืบหน้านะครับเมื่อวานเราในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลได้ เราก็ได้พิจารณาร่างนะครับฉบับสุดท้ายที่เรามีการปรับปรุงแก้ไขกันซึ่งเป็นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญานะครับในหลายมาตรา ในฐานความผิดหมิ่นประมาทนะครับ ทั้งหมดรวมถึงมาตรา112ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าคิดว่า เราพร้อมจะยื่นนะครับ ส่วน เรื่องสสการลงชื่อของสสก็คงเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงมีรายละเอียด
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ